สี่เคล็ดลับดื่มน้ำยังไงให้ผอมเร็ว แล้วก็บำรุงสุขภาพไตได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอโอ๊คสุภเริกษ์ DoctorSixpack หมอโอ๊คหวังว่าเพื่อนๆจะแข็งแรงและสบายดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จนจบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง หรือว่าใน Facebook ก็อย่าลืมกดแชร์ช่วยหมอโอ๊คแบ่งปันสุขภาพ เพื่อนๆจะเข้าใจว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยการลดน้ำหนักเนี่ยมันง่าย แล้วการดื่มน้ำนะครับ ช่วยเร่งเผาพุงช่วยเร่งลดน้ำหนักได้ด้วย ถ้าเพื่อนๆเข้าใจสี่เคล็ดลับนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆน้ำเนี่ยสำคัญมากๆเลยสำหรับร่างกายเรา เพื่อนๆทราบไหมครับว่าน้ำในร่างกายของเราเนี่ยมีปริมาตรอยู่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักทั้งหมดของร่างกายเราเลย เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าโอ้โหร่างกายเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำและน้ำเนี่ยสำคัญในการหนึ่งเลยก็คือระบบอวัยวะต่างๆต้องใช้นะครับสองระบบเผาผลาญต้องใช้ด้วยสามใช้ในการขับของเสียออกจากไตนะครับดังนั้นน้ำที่เราใส่เข้าไปนะครับข้อที่หนึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะลดน้ำหนักเร็วด้วยการดื่มน้ำเพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าน้ำเนี่ยควรจะเป็นน้ำที่ไม่มีรสหวานนะครับน้ำที่ไม่มีรสหวานก็หมอหยิบมาให้ดูนะครับตัวอย่างก็คือน้ำแร่กับน้ำชาเขียวที่ไม่มีน้ำตาลนะครับสำคัญมากๆเลยถ้าเพื่อนๆอยากจะลดน้ำหนักง่ายๆด้วยการดื่มน้ำนะครับน้ำเพื่อนๆต้องไม่มีน้ำตาลเพราะถ้าเพื่อนๆติดตามหมอโอ๊คมาสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะเข้าใจว่าร่างกายของเราเนี่ยใช้พลังงานได้จากหนึ่งก็คือน้ำตาลสองก็คือไขมันนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะลดไขมันเพื่อนๆต้องลดการรับประทานและดื่มน้ำตาลนะครับโดยเฉพาะน้ำตาลจากน้ำผลไม้นะครับน้ำผลไม้เนี่ยไม่ผ่านข้อที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือมีน้ำตาลโดยเฉพาะน้ำตาลฟรุกโตสดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะลดน้ำหนักง่ายๆและบำรุงไตได้ด้วยเนี่ยให้ดื่มน้ำเปล่าข้อที่สองดื่มน้ำเปล่าแล้วนะครับมันยังดีไม่สุดเนาะถ้าจะดีให้สุดเลยน้ำเปล่าหรือน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่มีน้ำตาลเนี่ยต้องมีเกลือแร่ด้วยอย่างอันเนี้ยนะครับหมอโอ๊คดื่มน้ำแร่จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับวันนี้หมอโอ๊คหยิบมาให้เป็นตัวอย่างที่ผมดื่มก็คือดื่มน้ำแร่เพราะอะไรหมอโอ๊คทำไมถึงต้องเป็นน้ำแร่ด้วยเพราะว่าครับเพื่อนๆในร่างกายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในหลอดเลือดในเนื้อเยื่อหรือใน interstitial space หรือว่าพื้นที่ระหว่างเนื้อเยื่อและหลอดเลือดเนี่ยมีมากกว่าแค่น้ำนะครับเขามีเกลือแร่ด้วยไม่ว่าจะเป็นโซเดียมนะครับโพแทสเซียมไบคาร์บอเนตคลอไรด์นะครับแมกนีเซียมนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยดังนั้นถ้าเราดื่มแต่น้ำเปล่าที่ผ่านการกรองแบบ reverse osmosis นะครับหรือการที่เขากรองเอาเกลือแร่ออกไปหมดเลยเนี่ยนาเซลล์ของเพื่อนๆรวมถึงอวัยวะต่างๆจะไม่ได้รับเกลือแร่เลยนะครับอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นตะคริวนะครับปวดหัวระบบเผาผลาญอาจจะรวนไปได้เพราะได้รับแต่น้ำไม่มีเกลือแร่เลยดังนั้นข้อที่สองนะครับให้เพื่อนๆดื่มน้ำแร่นะครับจะเป็นน้ำด่างก็ได้ใครที่มีงบสูงน้ำแร่น้ำด่างช่วยเพิ่มภาวะเป็นด่างช่วย ลดภาวะเป็นกรดนะครับช่วยทำให้ระบบเผาผลาญทำงานได้ดีขึ้นเล็กน้อยด้วยนะครับทีนี้ถ้าเพื่อนๆถามว่าหมอโอ๊คชาเนี่ยนะครับชาที่ไม่หวานได้นะครับแล้วเครื่องดื่มอะไรอีกนะครับที่ไม่หวานดื่มได้ช่วยเร่งเผาไขมันก็มีกาแฟนะครับกาแฟดำถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าสูตรดื่มชากาแฟของหมอโอ๊คมีอะไรบ้างนะครับพิมพ์คำว่าเรียนหรือพิมพ์คำว่า วาย ที ลงมานะครับ ข้อที่สามนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะลดน้ำหนักง่ายๆด้วยการดื่มน้ำเนี่ยเพื่อนๆต้องรู้ว่าเคล็ดลับในการดื่มต้องดื่มเท่าไหร่ให้สุขภาพดีให้บำรุงไตถ้าเพื่อนๆอยากจะดื่มให้บำรุงไตต้องใช้เคล็ดลับข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือไม่มีน้ำตาลและต้องมีเกลือแร่เพราะถ้ามีน้ำตาลนะครับไตจะทำงานหนักขึ้นเสี่ยงเป็นเบาหวานมากขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดดื่มน้อยไปนะครับไตก็บำรุงได้ไม่ดีเพราะว่าไตนะครับมีหน้าที่ขับของเสียนะครับดังนั้นให้ดื่มสูตรหมอโอ๊คนะครับสูตรดื่มน้ำยังไงนะครับให้ผอมเร็วของหมอโอ๊คก็คือให้เพื่อนๆเอาน้ำหนักตัวตั้งหมอโอ๊คหนักเจ็ดสิบกิโลนะครับผมเอาเจ็ดสิบตั้งคูณไปด้วยสี่สิบนะครับเอาตัวเลขกลมๆเลยก็จะเป็น สองพันแปดร้อย มิลลิลิตรนะครับเพื่อนๆหนักเท่าไหร่พิมพ์ลงมาเลยคูณสี่สิบจะได้ปริมาตรน้ำที่เพื่อนๆต้องดื่มในแต่ละวันนะครับแล้วให้เพื่อนๆหารปริมาตรนี้ไปแปดหรือไปสิบนะครับนะโอเคไหมสมมติหมอโอ๊คคูณมาได้แล้วนะครับได้ สองพันแปดร้อย ผมก็ไปหารอีกแปดนะครับก็จะได้ประมาณสักสามร้อยห้าสิบนะประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับ ซีซี ที่หมอโอ๊คต้องดื่มในทุกๆชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะได้น้ำในปริมาณที่จะช่วยเร่งเผาไขมันแล้วก็บำรุงไตได้นะครับแต่เพื่อนๆแต่ละคนจะมีสูตรน้ำที่ไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นพิมพ์ลงมาบอกหมอโอ๊คเดี๋ยวเรามาช่วยกันคำนวณกันจริงๆมันก็มีหลายสูตรเนาะไม่ว่าจะเป็นเอาน้ำหนักตัวตั้งคูณสามสิบแล้วก็ไปคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง แต่หมอโอ๊คคิดว่าแบบนั้นมันยุ่งยากไปหน่อยนะครับเอาน้ำหนักตัวคูณสี่สิบแล้วก็หารด้วยแปดหรือหารด้วยสิบนะครับดื่มทุกๆชั่วโมงนะครับทุกๆชั่วโมงอย่าไปดื่มตูมเดียวนะครับข้อที่สี่นะครับก็คือดื่มเมื่อไหร่นะครับแล้วใครต้องระวังบ้างนะครับสูตรของหมอโอ๊คก็คือตื่นเช้ามานะครับให้ดื่มน้ำก่อนเลยนะครับทันทีก่อนจะกินอะไรนะครับสี่ร้อยถึงห้าร้อยซีซีไปได้เลยนะครับแล้วค่อยไปออกกำลังกายนะครับอย่าเพิ่งรีบกินข้าวเช้าเนาะใครที่ชอบกินข้าวเช้าแล้วไม่ไหวจริงๆก็ดื่มน้ำก่อนแล้วก็ถ้าหิวจริงๆก็กินได้ถ้ายังไม่หิวดื่มน้ำถ้าจะให้ดีก็เป็นน้ำแร่ก่อนนะครับอีกสักยี่สิบนาทีสูตรหมอโอ๊คนะครับก็ไปดื่มชาเขียวไม่หวานหรือกาแฟดำไม่หวานนะครับหรือเพื่อนๆจะเอา apple cider นะครับหรือ coconut cider หนึ่งช้อนชาถึงสองช้อนชาผสมกับน้ำเปล่าดื่มตอนเช้าเลยแล้วไปออกกำลังกายพุงจะลงเร็วมากๆทีนี้ใครที่ต้องระวังนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นโรคหัวใจนะครับน้ำท่วมปอดนะครับหัวใจทำงานไม่ดีหรือว่าหัวใจล้มเหลวหรือว่าเป็นโรคไตนะครับระยะสี่ระยะห้านะครับต้องระวังไม่ดื่มน้ำมากเกินไปแล้วก็ปรึกษาคุณหมอก่อนด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับหมอโอ๊คอยากจะฝากไว้ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะสุขภาพดีนะครับ เพื่อนๆต้องดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะครับ น้ำเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญมากๆในการลดน้ำหนัก ถ้าหากเพื่อนๆได้สาระความรู้นะครับดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยหมอโอ๊คแชร์ด้วย แต่หากเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากเรียนลงลึกอีกว่าสูตรของหมอโอ๊คมีอะไรอีกให้ชะลอวัยนะครับ สูตรทำ ไอ เอฟ ของหมอโอ๊คมีอะไรนะครับ สูตรจัดมื้ออาหารของหมอโอ๊คมีอะไรบ้างให้ชะลอวัยนะครับหมอโอ๊คมีคอร์สที่ชื่อว่าแข็งแรงไร้พุงอยู่เกิน หนึ่งร้อย ปี ใครสนใจอยากขอดูรายละเอียดเรียนลงลึกก็พิมพ์ว่าสนใจ หนึ่งร้อย ปี แล้วขอราคาพิเศษกับทีมงานหมอโอ๊คเฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นนะครับหมอโอ๊คขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ แข็งแรงไร้พุง หน้าเด็กอายุยืนอยู่เกิน หนึ่งร้อย ปี แต่ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ฝากลงมาได้เลยนะครับ ผมหมอโอ๊คสวัสดีครับ